สวัสดีครับผมแมนสหัสวัตรวีระมงคลกุลนะครับผม
ครับ
ผู้เสนอตัวลงสมัครสสกทมนะครับผมเขตหกพญาไทดินแดงครับ
อ๋อในเมืองเลยโทษนะครับขออนุญาตปรับไมค์ขึ้นนิดนึงครับ
ครับ ได้ครับ
เออ เป็นทายาทนักการเมืองไหมเกี่ยวข้องไงกับการเมืองครับถึงมาลงสส
ไม่เลยครับผมรุ่นรุ่นใหม่ครับเลือดใหม่เลยครับผม
รุ่นใหม่เลย มาคือมายังไงขอถามความเชื่อมโยงนิดนึงเข้ามาพรรคเพื่อไทยได้ยังไง
ได้ครับ ได้ครับจริงๆตอนแรกเข้ามาช่วยงานนโยบายกับพรรคครับผม
อ่า
ช่วยกับทีมท่านประเสริฐจะดูในเรื่องของนโยบายเทคโนโลยีแล้วก็กฎหมายเป็นหลักครับผม
ครับ
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับเพิ่งจริงๆเพิ่งกลับมาจาก การศึกษาต่อที่ปริญญาโทที่ ยู ซี Berkeley ครับประเทศอเมริกาครับผม
อ่า ครับ
เรียนเกี่ยวกับด้านกฎหมายเทคโนโลยีโดยเฉพาะเลยครับผมแล้วก็อันนี้อาจจะฝากด้วยในวันที่
อ่าฮะ
สิบ ครับเดี๋ยวผมจะเป็น
ครับ
speaker พูดกับทางคุณหมอเลียบและหมอโจ้นะครับผม
อ๋อ อ่าฮะ
ที่ Moonshot Forum นะครับผม
ครับ
วันที่ สิบ นะครับ Paragon Hall ในส่วนที่ผมจะพูดเนี่ย topic ใหญ่ที่เราจะพูดจะเป็นเรื่องของการเอา เอ ไอ มาใช้ในนโยบาย
อ่า
สามสิบ บาทรักษาทุกที่นะครับในส่วนที่ผมพูดเนี่ยจะเป็นในส่วนของเรื่องกฎหมาย
อ่าฮะ ครับ
นะครับผมได้ครับยังไงฝากด้วยนะครับผม
ได้ได้ได้เจอ call center บ้างไหมครับทำงานด้านนี้
อ๋อ ช่วงนี้เต็มเลยครับผมถ้าเทียบกับยุคที่
<laughs> อืม
รัฐบาลเพื่อไทยเป็นค่อนข้าง drop ไปเยอะมากครับผมครับ
เออคือคือทำงานด้านนี้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมครับ
เห็นเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเลยครับผมแล้วก็สัญญาเลยครับว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยรอบนี้โดยเฉพาะใน
อืมอืม ครับ
part ที่ เป็นเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ
ครับ อืม
ปังแน่นอนครับผมฝากติดตามด้วยครับ
อ่ามีคนถามว่าทำไมถึงเลือกมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยครับ
ครับโอ้อันนี้เป็นคำถามที่ผมเจอตั้งแต่วันแรกที่เข้าพรรคเลยเฮ้ยคุณคนรุ่นใหม่อายุ ยี่สิบหก ปีทำไมถึงไม่ไปพรรคใดพรรคหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม อ่าฮะ
จริงๆผมว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของสเปกตรัมนะครับ
อืม
เอ่อยิ่งเรามีพรรคการเมืองมีตัวเลือกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเยอะ
ครับ
ยิ่งเป็นผลประโยชน์ตกเป็นของประชาชนครับ
อ่าฮะ อืมแต่ว่าจุดที่เลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเกี่ยวกับนโยบายอุดมการณ์ของพรรคบุคคล
ครับ ครับ
ของในพรรคยังไงบ้างหรือเปล่า
ขอขออนุญาตหลักๆเนี่ยจะสองเรื่องครับเรื่องนโยบาย
อืม ครับ
คือตัวผมเนี่ยก่อนหน้านี้ทำเป็นทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมาย law firm นะครับผม
ครับ
ในเรื่องของกฎหมายเทคโนโลยีโดยเฉพาะนะครับแล้วก็นโยบายของพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะในเรื่องของตัวสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ่า
G Token หรือว่าแจกเงินดิจิทัลนะครับแล้วก็ในเรื่องของ
อืมอืมอืม
soft power เนี่ยมันตรงกันกับ
ครับ
นโยบายแล้วก็กฎหมายที่ผมสนใจเป็นพิเศษ
อ่า
อ่านี่ในเรื่องของนโยบายนะครับส่วนในเรื่องของบุคลากรเนี่ยผม
ครับ
เอางี้แล้วกันว่ารู้สึกว่า ไอดอลทางกฎหมายหลายๆคนเนี่ย
ครับ
ต้นกำเนิดมาจากพรรคเพื่อไทย
อืมอืม
ก็เลยอยากที่จะเจริญรอยตามแล้วก็คนเก่งๆในพรรคเยอะมากเลยครับที่อาจจะไม่ได้ออกมาหน้าสื่อผมเบื้องผมทำเบื้องหลังทางทีมนโยบายเนี่ยก็ได้สัมผัสกับพี่ๆในพรรคที่เก่งๆทั้งนั้นเลยก็อยากเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่เอาไอเดียเข้ามาผสมผสานกับประสบการณ์แล้วก็จะได้เอาคำที่ดีครับผม
อืม ครับ อืมอืม ครับ อ่าคือด้วยความที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยนะมันก็อาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่าคะแนนคะแนนบวกอยู่พอสมควรว่าเป็นคนใหม่อ่านะแต่ว่า
ครับ
ในพื้นที่เองอ่ะ เลือกตั้งครั้งที่แล้วครับกทมเนี่ยส้มเต็มพื้นที่เลยยกเว้นเขตลาดกระบังของพี่อิ่มเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดว่าเราจะเอาอะไรไปสู้กับเขาได้เพราะอย่างน้อยเขาเขาได้มีประสบการณ์ทำงานการเมืองมาแล้วและอยู่เบื้องหน้าด้วยซึ่งต่างกับเราที่อยู่เบื้องหลังนะครับ
ครับ ครับ จริงๆก็ต้องเรียนตามตรงว่าโอเคผมเป็นคนรุ่นใหม่นะครับสิ่งที่ยังขาดอยู่คือในเรื่องของประสบการณ์แต่ว่าเรามีไฟ เรามีแรงครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ที่ผมรู้ว่าได้ลงเนี่ยคือจริงๆลงพื้นที่มาตลอดครับแล้วก็พบปะเจอพี่น้องกับประชาชนรับฟังปัญหานะครับมันจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยอยู่เป็นนักนโยบายอ่ะ
ครับ อ่า ครับ อืม อืม
อยู่ทำงานจากห้องแอร์ไม่ได้นะอยู่ต้องลงมา
อ่า
นั่นคือเหตุผลหนึ่งเลยครับที่ผมเลือกที่จะอยากลงสสเขตเพราะผมอยากเป็นนักการเมืองที่เติบโตไป
ครับ
รับรู้ปัญหาจากพี่น้องประชาชน
อืม
จากท้องที่
อ่าฮะ
และในขณะเดียวกันก็ยังทำงานนโยบายเพื่อสานต่อนโยบายของระดับพรรคครับก็คิดว่า
ครับ อืม
พร้อมเต็มที่ครับเพื่อพื้นที่ของเรา
อ่าเขาบอกยกเครื่องพรรคเพื่อไทยครับคิดว่าเพื่อเพื่อไทยจะแบบว่า refresh ตัวเองขึ้นมาได้มากน้อยขนาดไหนภายใต้การนำของหัวหน้าจุลพันธ์ครับผม
ครับ มั่นใจครับมั่นใจหัวหน้าจุลพันธ์เพราะว่าส่วนตัว background ของท่านหัวหน้าจุลพันธ์ก็เป็นนักการเมืองท้องที่ด้วยและทำงานนโยบายด้วยครับจริงๆเป็นไอดอลทางการเมืองของผมคนหนึ่งเลยครับผม
อ่า ครับ ครับ
ตั้งใจครับ
โอเคสุดท้ายฝากย้ำพื้นที่อีกทีนึงครับอยู่ตรงไหนเผื่อว่าคนที่ติดตามอยู่เขาจะได้มีโอกาสแบบออกมานอกบ้านแล้วเจอ
ได้ครับผมก็ผมแมนนะครับเขตหกพญาไทดินแดงนะครับตัวผมเองเนี่ยเกิดแล้วก็โตที่พญาไทนะครับ
ครับ อ่า
ตรงโซนอารีครับผม
อืมอืม
ปัจจุบันก็อยู่ตรงโซนอินทามระเนี่ยแหละครับผมก็เข้าใจปัญหาในพื้นที่ดี
ครับ อืมอืม
ที่บ้านก็ทำธุรกิจเป็นแฟลตแล้วกันครับในในในท้องที่นี้ก็
ครับ อืม
จริงๆโตมาที่นี่อยู่แล้วโอเคเรารับทราบถึงปัญหา
อืม
ปัญหาต่างๆของเขตอยู่แล้วนะครับผมก็ยังไงฝากพ่อแม่พี่น้องเขตพญาไทดินแดงด้วยนะครับผมครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ เฮ้ยผมลืมอีกคำถามหนึ่งเคยอยู่กับท่านประเสริฐมาใช่ไหมครับ
สู้ๆครับ ครับ ใช่ครับผม
ตอนตอนท่านประเสริฐเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยมีใครเสนอสี่สิบล้านไหมฮะ
ไม่มีเลยครับผมไม่มีเลยครับยืนยันได้เลยครับผมท่านประเสริฐเป็นคนตั้งใจทำงานแล้วก็
ครับ
จริงๆเรื่องการเมืองเราแทบไม่ได้คุยกันเลยนะครับผมเราในพูดในตัวของเรื่องนโยบายเป็นหลักแล้วก็
อืม อ่า อืมอืมอืม
ตอนที่เราคราฟตัวนโยบายใหม่ๆมาเนี่ยเราได้อินพุตที่ดีๆจากท่านประเสริฐมาเยอะมากเลยครับเพราะแก
ครับ อ่า
อยู่ข้างในโดยตรงเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับแล้วก็ใส่ความคิดใหม่ๆของของคนรุ่นใหม่ไปก็ผมคิดว่ามันจะเป็นนโยบายที่
อืม ครับ
perfect ที่ดีครับ